ร่างทรงอีสาน ความยากลำบาก และบทบาทสวัสดิการภาครัฐ เกี่ยวข้องกันยังไง ในคลิปนี้นะคะ เราอาจจะมีพูดถึงบางช่วงบางตอนในเรื่องร่างทรงบ้าง ถ้าใครยังไม่ดูก็รีบไปดูก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าใครดูเรื่องร่างทรงมาแล้วนะคะ ก็อาจจะจำได้ว่าในตอนต้นเนี่ยป้านิ่มหรือว่าร่างทรงย่าบาหยันเนี่ยเล่าว่าการเป็นร่างทรงอ่ะมันถูกสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และหน้าที่หลักของร่างทรงก็คือการช่วยคนในหมู่บ้าน
ย่าบาหยันเป็นผีบรรพบุรุษที่คอยคุ้มครองหมู่บ้านแถวเนี้ยมานานมาก ตระกูลป้าเป็นร่างทรงของย่าบาหยันมาหลายชั่วอายุคนมาก
ซึ่งนี่ก็อาจจะตั้งคำถามในบางคนนะคะว่าในยุคสมัยปัจจุบันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ทำไมร่างทรงยังคงเป็นที่นิยมในภาคอีสาน แล้วทำไมชาวบ้านบางกลุ่มถึงยังประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อดั้งเดิมในเกือบทุกด้านของชีวิต จริงๆแล้วมีบทความหนึ่งที่วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจเลยนะคะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของภาคอีสานเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยทำให้ความเชื่อดั้งเดิมของภูมิภาคนี้ยังคงอยู่ บทความนี้มีชื่อว่าร่างทรงอีสานความเชื่อเหนือธรรมชาติกับบทบาทของสวัสดิการรัฐโดยคุณชนาภามานะเพ็ญศิริค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปจากบทความนี้กันว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้อีสานเนี่ยยังคงเป็นดินแดนแห่งสิ่งลี้ลับ พูดเองหลอนเอง ความจริงอย่างที่หนึ่งนะคะ คืออีสานเนี่ยเป็นภูมิภาคที่อยู่ค่อนข้างยาก โดยลักษณะทางภูมิภาคเนี่ยอีสานอยู่ในพื้นที่ห่างไกล มีพื้นดินที่ค่อนข้างแห้งแล้ง แล้วสภาพอากาศก็คาดเดายากด้วย แถมครอบครัวส่วนใหญ่ก็ทำการเกษตรนะคะ แต่เป็นเกษตรแบบไม่มีระบบชลประทาน นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้รายได้ของคนส่วนใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนกับธรรมชาติเท่านั้น เหมือนกับในหนังนะคะ ที่ป้านิ่มเล่าว่าในพิธีใหญ่ประจำปีเนี่ย ชาวบ้านก็มักจะมาถามย่าบาหยันว่า ปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะดีไหม อย่างที่สองคือความเจริญเนี่ยไปไม่ถึงทุกคนในภาคอีสาน อีสานมีประชากรถึง ยี่สิบสอง ล้านคน ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ แต่ประชากรส่วนใหญ่ก็มีรายได้น้อยที่สุดเช่นกัน จากแบบสำรวจของ Asia Foundation รายได้ต่อเดือนโดยเฉลี่ยของชาวอีสานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่เมื่อเทียบกับรายได้ต่อเดือนโดยเฉลี่ยของคนไทยทั้งประเทศที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าเกือบครึ่ง ความเหลื่อมล้ำนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้คนบางกลุ่มเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตที่แตกต่างจากแบบดั้งเดิมก็เป็นได้ค่ะ อย่างที่สาม ความช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยก็เข้าไม่ถึงทุกคนเช่นกัน ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าประชากรส่วนใหญ่ในอีสานเนี่ยเป็นเกษตรกรก็เลยไม่มีสวัสดิการรักษาพยาบาล ไม่มีเงินบำนาญ แล้วก็ไม่มีเงินช่วยเหลือเวลาที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ดังนั้นนโยบายภาครัฐที่ช่วยเหลือทางสังคมนะคะ ก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมาก อย่างนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยก็เป็นโครงการที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในภูมิภาคได้อย่างมากเลยค่ะ แต่นโยบายต่างๆมันก็มีปัญหาของมันค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลมีแพทย์ไม่พอบ้าง อยู่ห่างไกลชุมชนบ้าง หลายๆ ครั้งนะคะ ผู้ป่วยก็เลยไม่ได้รับการรักษาที่ทันเวลา แล้วก็ต้องหันไปพึ่งวิธีแบบดั้งเดิมแทนค่ะ สุดท้ายแล้วปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะช่วยกันส่งเสริมให้วัฒนธรรมดั้งเดิมของอีสานยังคงอยู่ พูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือความยากลำบากบวกกับความห่างไกลความเจริญแล้วก็ความช่วยเหลือของภาครัฐเนี่ยก็อาจจะมีส่วนทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยยังต้องพึ่งพาสิ่งลี้ลับเป็นที่พึ่งสุดท้ายอยู่ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ นี่เป็นเพียงปัจจัยบางประการเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมบางอย่างนะคะ ก็มีความสวยงามของมัน และคนก็เลือกที่จะรักษาเอาไว้เองด้วย และนี่นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับความจริงและก็ความเชื่อในภาคอีสานค่ะ ถ้าใครอยากอ่านบทความเต็มๆนะคะ ไปตามลิงก์ในแคปชั่นได้เลย พบกันครั้งต่อไปในรายการ Be Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ